สวัสดีครับ กับพ่อกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทาง ในไล่ข้ามเมือง คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายครับจบคลิปที่สิบนี่แหละครับ หลังจากที่ ลงกันมาสองสามมือครับพอสมควรนะครับ กับ ผมก็ฝึกไปนำ ครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับรู้สึกว่า ได้พัฒนาเจ้าของขึ้น บายดูครับ ลองมึงเด้อพี่น้องลองเบิงลองเบิงครับเอาเคียงสายเลยครับ มีลามี ครับ ไล่คำเมืองคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายคลิปที่สิบนะครับ ผมขอทวนคลิปที่เก้านะครับ ต่อไปคลิปที่สิบครับ ฟามีฟาลาที ดีดลงอย่างเดียวก่อนครับ ฟามีฟาลาที ดีดหาเทือครับ ฟามีฟาลาที ฟาฟามีฟา ลาที ฟามีฟาลาที ฟามีฟาลาที ฟามีฟาลาทีหา หาเทือครับ ครับ มันเป็นโน้ตสี่ตัวมีฟาสองเทือเนาะครับ ฟาแล้วก็สายว่างหนึ่ง ครับ มันเป็นฟามีฟา ครับผม ฟามีฟาลาทีเนาะครับ ครับ ประโยคต่อไปครับ เราก็เคยเห็นมาแล้วครับตัวนี้ ลาฟามิเล ดีดลงอย่างเดียวครับ ลาฟามิเล ลาฟามิเลยักสามเทือครับ เอา ฟามีฟาลาทีแล้วก็ต่อลาฟามิเลครับ <coughs> ฟามีฟาลาที ต่อด้วยลาฟามิเล ครับ เอาจากสามเทือครับ ครับผม ต่อไปประโยคสุดท้ายครับ มี มีเลมีฟาลา ตัวนี้เราก็เคยเล่นมาครับ สายเป่าหนึ่งครับ น่า มีเลมีฟาลา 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 คลิปสุดท้ายคลิปที่สิบ ประโยคแรก มี ฟามีฟาลาที ลาฟามีเล มีเลมีฟาลา ครับ โตลาฟามีเลเฮาเฮากดไว้เลยครับเลนี่ เฮามาเล่น มีเลมีก็เอามีสายเป่าหนึ่ง แล้วตัวนี้ใส่รวมเลย เห็นป่ะครับ ลาฟามีเลเลก็คำไว้หันละบัดที่นี่ก็มีเลมี มีเลมีฟาลานั่นเอาไหมครับ ฟามีฟาลาทีลาฟามีเล มีเลมีฟาลา ฟามีฟาลาที ฟามีฟาลาที ลาฟามีเล มีเลมีฟาลา ต่อกันมันสิเป็น <coughs> ฟามีฟาลาทีลาฟามีเล มีเลมีฟาลา เอาอีกจักสามเทือครับ <coughs> ครับ จบลงไปคลิปที่สิบครับ สิบคลิปจบเรียบร้อยบริบูรณ์ครับ ฝึกให้แยกฝึก ครับ ผู้เป็นแล้วก็ขออนุญาตบาดคำครูบาอาจารย์นะครับไอ้ ท่านอาจารย์นักพิณหนาไม่ที่กำลังฝึก เฮาก็คอยเฮ็ดไปนะครับเอาเทียละประโยคครับ ถ้า สงสัยหรือเอ่อ อยาก ไอ้คุย บ่แม่นแนะนำอยากแชร์ประสบการณ์อยากไอ้ถามเบิ่งอีหยังกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาผมก็ยินดีครับเป็นการส่วนตัวก็ได้ครับ บ่ต้องโทรให้มันเสียเงินครับไอ้อยู่ใน เมสเสจครับ Messenger ครับ เฮา ส่งหากันได้ครับ ครับผมก็อยากมีเพื่อนมีหมู่คือกัน บ่แม่นว่าผมเก่งแล้วดิผมบ่ทันได้เก่งผมก็อยากได้ความรู้นำพี่นำน้องนำเพื่อนฝูงคือกันเพราะว่าความรู้นี่มีอยู่นำทุกคนครับ แล้วก็ทุกอายุพร้อม สู้ไปครับสู้ไป แล้ว ที่ผมเว้าอยู่บ่เซานี่คือว่า เฮามาพ้อกันหลายหลาย ลูกหลายพ่อหลายแม่มาพ้อกันนี่เป็นบุญวาสนา ครับมีหยังก็ซอยเหลือกันม่วนครับ มีหมู่มีพวก เก่งผู้เดียวไปผู้เดียวบ่ม่วนดอกครับ ผมไปยามใดเว้ายามใดผมก็สิเว้าอยู่บ่เซาจักเทื่อว่าพวกเฮาซอยกันผมบ่ บ่ถือโอกาสเอ้ยบ่แม่นกล้าผมบ่กล้าว่าสอนนี่ครับนี่เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ส่วนฝึกฝึกไปนำกันครับ ผมผมมาลง YouTube นี่ ส่วนสิลงได้เที่ยหนึ่งนี่ผมก็สามไอ้เป็นสิบเที่ยที่ห้าลังเที่ยสิบรอบบ่พอใจผมก็บ่เอาขนาดออกมาแล้วว่าดีสำหรับผมนี่มันก็อาจสิ ตะคุกตะคักไปบ้างผมก็กราบขออภัยนะครับ มือใหม่อีหลีครับ หาลางคนเขาก็ว่าความรู้ซ้ำหางอึ่ง เอาหยังไปไปไปเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งก็เอาหางอึ่งนี่ <laughs> เฮาก็คุยกันไปสัพเพเหระภาษาเรื่องพิณเนาะครับเนาะ คอยฝึกไปครับ สิให้มันเก่งไปเลย ยากอยู่ดอก แล้ว ท่านอาจารย์นักพิณ ทุกท่านถึงใหม่ถึงเก่าก็ อยู่ใน YouTube อยู่ในเฟซ หลายครับครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นในประสิทธิ์ประสาทความรู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ สำคัญว่าเฮาสิไปโดนใจภาษาวัยรุ่นเนาะโดนโดนใจที่ใช่ กับสำหรับเจ้าของนั่นมันเป็นจังได เพิ่นสอนดีหมดครับเป้าหมายมุ่งหวังคืออยากให้ศิษย์ทุกคนเรียนได้ เป็น อาจารย์อยากให้ลูกศิษย์เป็นแต่ว่าพวกเฮาสำคัญว่า มันสิใช่โดนใจเฮาบ่ ว่าง่ายสไตล์ สไตล์ที่เข้ากันได้บ่ สูตรไผสูตรมัน คือกันนะครับกับพิณกับลายของไผลายของมันดีอย่างหนึ่งว่าพิณนี่ ผมว่ามันบ่มีลิขสิทธิ์ดอก เพราะว่าผู้นั้นก็เอามาเล่นเอามาเล่นกันเล่นเล่นแบบเดียวกันนี่ ปาที่นี่ก็เพิ่มตัวโน้ตหรือลดตัวโน้ตไป มันก็เลยเป็นทางใครทางมัน ทางไผทางมัน จังความ มุ่งหวังของผมเนาะครับ ผมฝึกฟินฝึกเอ้ย <laughs> ฝึกเล่นพิณนี่เพื่อประโยชน์ว่า เล่นให้เจ้าของฟัง สำบายใจครับ บ่คิดว่าสิไปแข่งกับผู้ใดคันพี่น้องหรือญาติพิณทุกท่านนะครับคิดว่าสิแข่งกับผู้นั้นผู้นี้ สิเฮ็ดให้มันชนะผู้นั้นผู้นี้อยากเก่งคือผู้นั้นผู้นี้ มันเป็นทุกข์ครับ เฮาเฮ็ดให้เจ้าของ ฟัง เฮาฝึกเฮาก็ได้ข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มเฮาบ่ฝึกเฮาก็บ่ได้นี่คือสัจธรรม เฮ็ดเอาครับ แล้วก็ผมอยากให้มองว่า เพื่อนญาติพิณทุกคน ที่รู้จักกันน่ะ หรือบ่รู้ก็ช่างมันดอกครับ ให้เป็นเพื่อนร่วมทางกันไป อย่าสะไปคิดว่า เออ เก่งไปโลดจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับครูบาอาจารย์ที่เพิ่นสอนพวกเราน่ะ เพิ่นหวังดีครับแม้นเราบ่มีโอกาสได้ไปไหว้เพิ่น หรือว่าสิไปไอ้ ยกย่องปอยอไอ้วันอิหยังของเพิ่นก็ช่างวันไอ้ไหว้ครูไหว้หยัง ก็ให้ระลึกไว้ในใจว่าเราก็ศิษย์มีครูคือกัน เพิ่นเพิ่นได้มาเป็นสอนเรานี่ เพิ่นก็มีครูคือกัน จั่งค่อย ไอ้ มาเฮ็ดให้พวกเราเบิ่งได้ ให้ให้พี่น้องคิดเด้อครับ ทุกท่าน มีครูมีบาหมดซุคน ห่าลางคนว่าแม่นแล้ว ผมเป็นอยู่ใน YouTube รู้บ่ครับ อยู่ใน YouTube เพิ่นก็มีครูเดะเพิ่นจั่งค่อยมาออกให้เราเบิ่ง ครับคิดเบิ่งคักคักคันผู้ใดนับถือครูบาอาจารย์เจริญรุ่งเรืองครับเป็นเฮ็ดอิหยังก็ดีขึ้นหมด ครับมันสิเป็นบ่แม่นว่าสอนแต่เรื่องพิณนี่เพิ่นสอนเรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็น อิหยังที่คำสอนของของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณเพิ่นสอนครับแม่นความเพิ่นอีหลีครับ ให้เรานับถือครูบาอาจารย์ครับแม่นอายุน้อยกว่าเราก็ช่าง เพิ่นเล่น เราไปเห็นเราก็เอามาเล่นครับ คือว่ามันโดนใจมันใช่อะที่ลายที่เรามัก คนนั้นล่ะครับเป็นอาจารย์ของเรา บ่ต้องบ่ต้องอายเลยครับว่าเราเราอายุหลายแล้วไปเอาผู้นั้นเป็นอาจารย์มันอยู่กับจิตใจครับ แล้วเราสิผ่องใสเฮ็ดอิหยังก็ขึ้นก็ดีครับ ดำเนินชีวิตก็ดี คันเราใช้คำว่าบ่มีครูบาอาจารย์ฝึกใน YouTube ต่อไปพวกเราสิบ่มีหมู่มีพวกสำหรับคำเว้าคำหมู่นี้นะครับ ครับ ก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทาง คอยเฮ็ดเอาครับนี่คือลายพิณ ลายคำเมือง ครับผมก็ คิดว่าสิมีมาอีกอยู่ดอกผมก็หัดคือกันฝึกคือกันเดะครับเดี๋ยวนี้ ฝึก เดี๋ยวนี้ก็ฝึก ออกจากนี้ไปก็สิฝึกฝึกอีกฝึกอีก ครับ ฝึกไว้แล้วผมก็มาลง YouTube ไว้ให้เจ้าของเบิ่งเบิ่งแล้วมาฝึกใหม่อีก กลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะครับคันฝึกไว้แล้วเอาใส่กระดาษมันก็หาบ่เห็นยามสิฝึกครับลองเบิ่งเด้อครับเฮ็ดลองเบิ่งลง YouTube ลงชื่อเจ้าของหั่นล่ะครับเจ้าของล่ะเบิ่ง ครับพี่น้องลูกหลานหรือหมู่พวกอยากเบิ่งก็เบิ่งจั่งของผมนี่เนาะครับเขามาเบิ่งคันมักก็เอาไปบ่มักก็บ่เป็นหยัง ถือว่าเขามาช้อปปิ้ง ได้น้อยๆก็เอาถือว่าดีได้น้อยๆหมายถึงว่าได้ความรู้นิดหน่อยไอ้เสริมตัวนั้นตัวนี้ไปเอาไปไอ้เป็นแนวทาง นะครับ ก็ขอได้รับความปรารถนาดีครับพ้อกันคลิปต่อไป ครับ อย่าเจ็บอย่าจนมีความสุขครับ พ้อกันใหม่ครับ